ท่านผู้ชม คนหักผมก็จะมันดีใจร้ายครับ มาอีกแล้วครับผม ฝากจะให้เงินผมนะผมไม่เอาดอกครับผมมันก็นาฮักก็ซื้อของนั่นของนี่มาให้ผม
พี่พักผ่อนมาเยอะ
ครับผมมึงนะแต่ว่ากุ้งว่ามึก ก็เกี่ยวเงินจำจังใดเนาะ คุณนะอุ้ย เยอะจังพี่ พอแล้วพอแล้วโอ้โห
ไม่เอาไปหมดเลยพี่เหรอ
มึงเนี่ยครับผมมีรองเท้า ครับผมปาด พอแล้วมั้งพี่โอ้ย มึงเนี่ยคุณครูเอ้ยมึงเนี่ย
อันนี้ปลาหมึกไอ้อันนี้ อันนี้ปูไข่แล้วก็เนื้อ
อันไหนบ้างนะครับนี่
ไอ้นี่ปูปูไข่แล้วก็ปูเนื้อ
มึงเนี่ย ปูไข่ปูเนื้อ
นี่หอยแครง
หอยแครง
อันนี้แม่ฝากมาให้พี่พี่ผัดเป็นยังไม่ผัดสตอ
แม่ ผัดสตอต้องให้คุณครูผัดมึงเนี่ยปา
กุ้งไง นี่ก็มันมีกะปิด้วยดิกะปิบ้านผม
ด มีกะปิด้วยครับผม
กะปิที่ใต้แล้วก็หอย้
โอ ครับผมมึงเนี่ย
เก๋พี่
เต็มเต็มเต็มอุ้ยมึงเนี่ยทั้งหอยทั้งกุ้ง ทั้งกะปิแม่ฝากมาให้จากใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วต่างดาวไปไหนพี่นี่อันนี้หมึกปลาหมึกเจาะปลาหมึกเจาะคาง
ปลาหมึกเจาะแล้วก็กุ้งครับผมหมึก
นี่มีปูไข่กับปูเนื้อเจาะ
นี่ ปูไข่ปูเนื้อ โอ้ยหวานปากแล้วครับผม ไม่น่วงมึงในเต้นดีไรปะนะ ครับผมผมก็นี่แหละมาฝากแล้วกับขนมซ้ำนี่แหละ ครับผม ขอบคุณมากๆครับผมครับ
ครับพี่อ้วนด้วยตอนนี้ไม่รู้
อู้อันนี้ฝากให้มนุษย์ต่างดาว
มีเซ็นเซอร์ด้วยพี่
โอ้ยเซนเซอร์กว่าได้มันฉลองใช่ไหม
ไอพี่
เอ้ยถือใจมันฉลองจังเลยปะนะ
ปิดเครื่องก่อน
เอ้ย นี่ครับผมเอามาให้ครับผมไม่แค่หวานปากแล้วผมนะ ว่าเป็นกุ้งปลาหมึกเอานี่ให้มนุษย์ต่างดาวด้วย เอ้ยกุ้งหมึก ครับผมขอบคุณครับผมสุดขอบคุณโจ้นะครับผมขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับดูดิ อันนี้หนึ่งครับผมหอยเลี้ยงคู่ ครับ เอฟซีสุดยอดคุณ แล้วก็สตอมาจากใต้เลยแม่เขาฝากมาให้ดูดิครับ ส่วนนี้ <laughs> เอามาให้ผม ส่วนนี้ฝากให้มนุษย์ต่างดาวกันละ <laughs> อุ้ย กุ้งเลยมั้งนะครับกุ้งสดๆเลย ครับมันก็ตำกะซีหาโล มีแต่คนหักผม นี่แกะมาแล้วแม่เตรียมไอ้น้ำพริกมาให้ด้วยให้คุณครูผัดให้พี่กินดู คุณครู ขอบคุณโจ้ด้วยครับกับแม่ด้วยครับ นี่ ครับก็พี่ขนมมึงเนี่ยปลาหมึกอะไรยังวะ ผมเห็นพี่ชอบกินปลาหมึกผมเลยเอาปลาหมึกมาดูดิ ก็สัตว์ ตัวใหญ่ไหม แล้วปูเนื้อพวกนี้ครับผมปูเนื้อปูไข่ ท่านได้ตายอยู่เป็นมึงพี่ ท่านผู้ชม คนหักผมก็จะมันดีใจร้ายครับ มึงที่เจ้าตำรวจ นี่คืออะไรวะเนี่ยหอยแครง อ๋อ มึง อื นี่ก็หอยแครงอีก วันนี้ปูมัน ปูเนื้อปูไข่อยู่โอ้ย เจ้าเบิ่งเนี่ย ตรงนี้เพิ่นอยากได้หยังเกิบผมก็ซื้อมาฝากเพิ่นว่าเบิ่งเนี่ยเพิ่นให้ผม แต่ละอย่างพี่น้องผู้เจ้าเบิ่ง ว่าสิเป็นปูเป็นกุ้งเบิ่งเนี่ยสตอแม่ไม่อยากไต่เลยเบิ่งเนี่ยหอยแครงหอยหยังเบิ่งเนี่ย ปูกุ้งมาขาแกให้ลำๆด้วยเด้อคุณโจ้ครับ บอกคำเดียวว่าโสภาเย่